สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะน้องแฟงนะคะ วันนี้น้องแฟงจะพามาชมกับรถมือสองรถใหม่รถสภาพป้ายแดงนะคะ ลูกค้าค่ะ วันนี้นะคะ ลูกค้าสนใจรถคันไหนนะคะ หรืออยากดูคันไหนเพิ่มเติมนะคะ สามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะ หรือสนใจหรืออยากเข้ามาชมที่ร้านก็ได้นะคะ ร้านเรามี 2 สาขานะคะ มีสาขาขอนแก่นและสาขากรุงเทพค่ะ ลูกค้าสะดวกเข้าไปดูรถที่สาขาไหน เข้ามาแจ้งนัดกันก่อนได้นะ เพื่อที่เจ้าหน้าที่จะได้เตรียมรถไว้ให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะ จะได้เข้าไปดูรถแบบไม่ต้องเสียเวลานะ จะได้มีรถให้ลูกค้าเลือกชมได้นะคะ อยากให้ทักเข้ามาแจ้งนัดกันก่อนนะ หรือใครที่ดูคลิปแบบนี้หรืออยากกดติดตามคลิปไว้นะคะ กดติดตามไว้ได้นะ มีคลิปให้ชมทุกวันนะคะ เพราะว่าลงคลิปทุกวันเลยนะ และมีรถเข้าออกเกือบทุกอาทิตย์เลยนะคะ มีรถเข้าใหม่มาเรื่อยๆนะคะ บางคันที่ถ่ายให้ชมนะ บางคันก็ออกไปแล้วนะคะ เดี๋ยวมาชมกันกับตัวรถไฮบริดคันนี้นะคะ ไฮบริดคันนี้นะคะ เป็น Toyota Corolla Cross นะ ตัวนี้จะเป็นเครื่อง 1.8 นะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องไฮบริดนะ เดี๋ยวพามาชมนะคะว่าน้องคันนี้ให้อะไรเรามาบ้างนะคะ น้องคันนี้นะคะมาพร้อมกับสีขาวแบบนี้นะคะ ตามด้วยกระจังหน้าสีดำโครเมียมแบบนี้นะคะ นี่นะตามด้วยโลโก้ Toyota ตัดขอบกับสีน้ำเงินนะคะ ด้านหน้าได้หน้าหล่อๆแบบนี้เลยนะน้องมีไฟตัดหมอกมาให้นะคะ ตัวนี้ ส่วนไฟด้านหน้านะคะ มาพร้อมไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ มีไฟ Daytime Running Light หรือเรียกว่าไฟส่องสว่างนะคะ ตัวนี้ด้านหน้าน้องหล่อๆมากเลยนะคะ ส่วนด้านข้างตัวนี้นะคะ มาพร้อมคิ้วล้อขอบสีดำนะคะ ตัวล้อจะเป็นล้อเดิมจากโรงงานล้ออลลอยสี two-tone สีเทาตัดกันกับสีดำนะคะ ตัวนี้เป็นล้อของ Toyota แท้ๆเลยนะคะ มาพร้อมกับยางดำขัดเงามาให้นะ นี่นะคะเป็นเครื่องไฮบริดนะคะ ออกใหม่เป็นล้านนะคะ แต่วันนี้นะคะเหลือเพียงแค่ 900,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ เข้ามาดูรถจริงได้นะคะ รถล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วนะ ได้สภาพใหม่ๆสภาพป้ายแดงเลยนะคะ ที่ร้านเรานะคะ ไม่มีกอไม้นะคะ ไม่มีย้อมแมวขายให้ลูกค้าแน่นอนค่ะ และที่สำคัญไม่มีรถจมน้ำมาขายนะคะ ตรงนี้นะส่วนตัวกระจกนะคะ น้องจะเป็นสี two-tone นะคะ เป็นสีขาวมุกตัดกันกับสีดำนะคะ มีไฟเลี้ยวติดกระจกมาให้นะ ตัวนี้มาพร้อมกับกล้องมองรอบคันมาให้เลยนะคะสวยๆแบบนี้เลยนะ และใครที่อยากชมภายในคันนี้แคปหน้าจอไว้ได้นะคะ เดี๋ยวส่งภายในให้ชมนะ นี่นะคะ ตัวนี้เป็นรถ 5 ที่นั่งนะคะ เป็น SUV นะลูกค้า สำหรับเจ้าตัว Corolla Cross นะคะ เหลือเพียงแค่ 900,000 กว่าบาทเท่านั้นนะ ตัวนี้เป็นรถปีใหม่นะคะ เป็นเครื่อง 1.8 นะ เป็นเครื่องไฮบริดนะคะ ส่วนไฟท้ายน้องนะคะ มาพร้อมไฟท้ายแบบ Full LED มาให้นะ นี่นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะ ตามด้วยสัญลักษณ์ Corolla Cross ตรงนี้นะคะ มีโลโก้มาให้ มาพร้อมกับกล้องมองหลังนะคะ ตัวนี้แน่นอนค่ะว่ามีกล้องมองรอบคันมาให้นะคะ ตัวนี้น้องเป็นเครื่องไฮบริดนะ ใครที่ชอบหรืออยากชมภายในคันนี้นะคะ แคปหน้าจอไปได้เลยนะ เดี๋ยวส่งภายในให้ชมค่ะ ตัวนี้นะน้องเลขไมล์แค่หลักหมื่นเท่านั้นนะคะ ชื่อเต็มน้องนะคะจะเป็น Toyota Corolla Cross 1.8 Hybrid Prerunner Safety นะ ตัวนี้เดี๋ยวให้ชมด้านหน้ากันอีกครั้งนะคะ ใครที่อยากชมภายในคันนี้นะคะ แคปหน้าจอหรือคอมเมนต์ว่าสนใจรถคันที่ 1 นะคะ เดี๋ยวส่งรูปภายในให้ชมนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวไปกันต่อที่ไฮบริดคันที่ 2 เลยนะ มาต่อกันที่น้องคันนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นรถสี two-tone นะคะ น้องจะเป็นสีดำตัดกันกับสีขาวนะคะ กับเจ้า Toyota Corolla Cross 1.8 Hybrid Premium นะ ตัวนี้นะคะเป็นรถปี 2022 นะคะ ออกใหม่เป็นล้านนะคะ แต่วันนี้นะคะ น้องเหลือเพียงแค่ 900,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าคะเลขไมล์อยู่ที่ 50,000 กว่าเท่านั้นค่ะ รถปี 22 วิ่งน้อยมากเลยนะ กับไมล์แค่ 50,000 นะคะ เดี๋ยวพามาชมนะคะว่าน้องคันนี้ให้อะไรเรามาบ้างนะคะ น้องคันนี้นะคะ ให้กระจังหน้าสีดำโครเมียมนะคะ ส่วนตัวโลโก้น้องนะคะ จะเป็นสีเงินโครเมียมนะ จะไม่มีสีน้ำเงินแบบนั้นนะคะ กระจังหน้าน้องตัวนี้นะคะ สวยๆนะคะ มีรูระบายช่องใหญ่ๆนะ ตัวนี้มาพร้อมกล้องมองรอบคันนะคะ ได้ป้ายทะเบียนสวยๆแบบนี้เลยนะ ใครที่ชอบคันนี้นะคะ แคปหน้าจอให้ติดป้ายทะเบียนได้นะคะ เดี๋ยวส่งให้ชมนะคะ ส่วนไฟด้านหน้าน้องนะคะ มาพร้อมไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์มีไฟ Daytime Running Light มาให้นะ และมีไฟส่องสว่างมาให้นะคะ ตัวนี้ไฟตัดหมอกน้องจะอยู่ด้านล่างนะคะ หล่อๆแบบนี้เลยนะ ตัวนี้ไฟหน้าที่โฉบเฉี่ยวมากเลยนะ ขับไปไหนใครก็มองนะคะ ส่วนด้านข้างนะน้องจะมาพร้อมกับคิ้วล้อนะคะ ตัวล้อจะเป็นล้อสี two-tone นะคะ เป็นสีขาวตัดกับสีดำเป็นล้ออัลลอยเดิมจากโรงงานนะคะ ตัวยางนะคะขัดมาให้นะ ตัวนี้เป็นเครื่องไฮบริดเช่นกันนะคะ เป็นรถปี 2022 นะคะ ไมล์น้อยนะตัวนี้ และตัวนี้นะคะมาพร้อมกันสาดสีดำนะคะ ส่วนตัวกระจกน้องจะเป็นสีดำนะคะ มีไฟเลี้ยวติดกระจกค่ะ และมีกล้องมองรอบคันมาให้นะคะ ตัวนี้นะคะน้องจะเป็นเบาะหนังมาให้นะ ข้างในสวยๆกว้างๆเลยนะคะคันนี้ อยากชมภายในอย่าลืมแคปหน้าจอให้ติดป้ายทะเบียนนะคะ เดี๋ยวส่งภายในให้ชมค่ะ และใครที่ดูคลิปนี้นะคะ อยากได้โปรโมชั่น พิเศษนะคะ แคปหน้าจอมาด้วยนะ ในด้านท้ายตัวนี้นะคะ น้องจะเป็นไฟท้าย Full LED มาให้นะคะ ตามด้วยสัญลักษณ์ Corolla Cross ตรงนี้นะ ตัวนี้ป้ายทะเบียนสวยๆเลยนะคะ ด้านหลังได้ไฟท้าย ตรงนี้ตกแต่งด้วยสีดำนะ มาพร้อมกล้องมองหลังนะคะ ตัวนี้เป็นกล้องมองรอบคันมาให้นะคะ ขับไปนะคะ ปลอดภัยแน่นอนค่ะ เพราะว่าน้องมากับกล้องมองรอบคันนะคะ นี่นะ ตัวนี้นะคะ ข้างในน้องกว้างๆเลยนะคะ เครื่องไฮบริดประหยัดน้ำมันแน่นอนค่ะ ตัวนี้จะเป็นเบนซินบวกไฟฟ้านะคะ ราคาอยู่ที่ 900,000 กว่าบาทเท่านั้นนะ ตัวนี้ผ่อนไม่เกิน 20,000 เท่านั้นค่ะ และใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ได้นะคะ มีอัปเดต มีลงคลิปให้ลูกค้าชมทุกวันเลยนะคะ และลูกค้าท่านไหนนะคะ อยากเข้ามาดูรถจริงที่ร้านนะคะ ทักน้องแฟงมาก่อนได้นะคะ เดี๋ยวน้องแฟงส่ง location ไปให้ หรือส่งรายละเอียด และหารถเพิ่มเติมที่ลูกค้าอยากชมให้นะคะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาเผื่อลูกค้ามาแล้วไม่มีรถนะคะ มันจะเสียเวลานะคะ จะเข้ามาที่ร้านนะคะ แจ้งนัดมาก่อนนะ เดี๋ยวดูรถไว้ให้นะคะ ว่ารถอยู่ที่สาขาไหนนะคะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ชมคลิปจนจบนะคะ ขอบคุณค่ะ